สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกแนวคิดเรื่องอัตตากันนะคะ
ครับผม
หรือก็คือความรู้สึกถึงความเป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
โดยเราจะอิงจากข้อมูลในหัวข้อฝึกสังเกตอัตตาแบบง่ายๆนะคะเป้าหมายก็คือหาวิธีง่ายๆ
ครับ
ที่จะจับสังเกตความรู้สึกนี้ในชีวิตประจำวันของเราท่านๆเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ซึ่งข้อมูลที่เราดูกันอยู่นี้เขาชี้ว่าไอ้เจ้าอัตตานี่เองที่มักจะมาบดบังธาตุรู้
ครับ
ธาตุรู้
ใช่ครับ
คือสภาวะการรับรู้ที่มันบริสุทธิ์เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ที่ไม่ได้ถูกปรุงแต่งด้วยความเป็นเราอะไรงี้ มันแนบเนียนมากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ อัตตาในความหมายนี้นะครับ ก็คือความยึดมั่นว่ามีตัวตนของเราจริง ๆ อยู่
อ๋อ
คือข้อมูลนี้เขาอธิบายว่ามันทำงานเหมือนเป็นนกลไกนะครับ ที่คอยสร้างความเป็นเราขึ้นมาตลอดเวลาเลย เกือบจะทุกสถานการณ์เลยก็ว่าได้
มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าหลายคนน่าจะเคยเจอนะคะ
ครับยังไงครับ
แบบว่าเดินเดินไปแล้วบังเอิญไปชนเก้าอี้เข้า ปึ้ง
อ๋อครับครับ
ความคิดแรกที่มันแวบเข้ามาในหัวเลยคืออะไรคะ
ใครเอาเก้าอี้มาวางขวางทางเนี่ย
ฮ่าฮ่าค่ะคุณหรือแบบ โอ๊ยเจ็บ หรืออาจจะแบบโทษตัวเอง เรานี่มันซุ่มซ่ามจริง ๆ เลย
ครับผม
สังเกตไหมคะว่ามันมีคำว่าเราโผล่มาทันทีเลย
ใช่ครับชัดเลย
นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่านี่คือสัญญาณของอัตตา มันเกิดเร็วมากจริง ๆ นะคะ
จริงครับ และสิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้นะครับ คือการที่เราเห็นความคิดพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเราต้องไปตัดสินนะ ว่า เอ๊ะคิดแบบนี้ดีหรือไม่ดี
อ๋อไม่ต้องตัดสิน
ไม่ต้องเลยครับ แต่เป็นการรู้ทันมัน คือแค่เห็นกลไก เห็นว่า อ๋อ โครงสร้างความเป็นตัวเรามันแสดงตัวออกมาแบบนี้นี่เอง ในสถานการณ์ง่าย ๆ แบบนี้
แค่รับรู้ว่ามีความคิดแบบนี้ผุดขึ้นมาก็ถือว่าเริ่มโอเคแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ถือว่าเริ่มสังเกตเป็นแล้วครับ
และในเอกสารที่เราดูกันเขาก็แนะนำวิธีฝึกสังเกตที่แบบทำได้เลยนะคะ
ครับมีอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น เวลาเราโกรธเนี่ย ให้ลองถามตัวเองเบาๆในใจว่า ใครกำลังโกรธ
อืม ถามตัวเอง
ใช่ค่ะ แล้วลองฟังคำตอบในใจดูว่า มันมีภาพของเราที่กำลังแบบไม่พอใจกำลังหงุดหงิดอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อ ครับ ไม่ใช่แค่รู้ว่าโกรธเฉยๆ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นการเห็นตัวเราที่เข้าไปเป็นเจ้าของความโกรธนั้นเลย
ค่ะค่ะ
การรู้ทันแบบนี้นะครับ ข้อมูลนี้เขาชี้เลยว่าเป็นกุญแจสำคัญมาก
มีอีกตัวอย่างด้วยค่ะ เวลาภูมิใจ
อ่า ครับ อันนี้น่าสนใจ
ลองถามว่า ใครกำลังภูมิใจ
อืม
แล้วสังเกตดูว่ามันมีภาพเราผู้เก่งกาจคนที่ทำสำเร็จ คนที่แบบเยี่ยมยอด ผุดขึ้นมาในใจหรือเปล่า
ครับผม
แม้กระทั่งนะคะ แม้กระทั่งตอนที่เรานั่งสมาธิ ตั้งใจจะภาวนาดีๆ เลยนะ
ตรงนี้ผมว่าน่าสนใจมากครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือแหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ว่า แม้แต่ความคิดที่ว่า ใครกำลังภาวนา หรือไอ้ใจที่มันอยากจะดี อยากจะสงบ อยากจะเก่งขึ้นในการภาวนาเนี่ย
อืม
นั่นก็อาจจะเป็นอัตตาในรูปแบบที่มันละเอียดขึ้นไปอีกนะครับ
โห ละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ มันซ่อนอยู่ในความตั้งใจดีๆของเราได้เหมือนกัน โหย ตรงนี้ทำให้เห็นภาพเลยครับว่าอัตตามันแนบเนียนจริง
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ลบๆ เท่านั้นเลยนะคะ
ๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ แล้วถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่เรากำลังพิจารณากันอยู่เนี่ยเขาเน้นว่าไม่ควรมองอัตตาเป็นศัตรูนะ ที่เราต้องไปกำจัดทิ้ง
อ๋อ ไม่ใช่ศัตรู
ไม่ใช่ครับ แต่ให้มองเหมือนเป็นครูคนหนึ่ง
ครู
ครับ เป็นครูที่มาช่วยสอนให้เรารู้ทันกลไกของใจเราเอง มีคำกล่าวในข้อมูลนั้นเลยครับว่า อัตตาไม่ใช่ศัตรู มันคือครูที่มาสอนให้เรารู้เท่าทันใจตัวเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
การรู้ทันซ้ำๆบ่อยๆนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ
เพราะว่าทุกครั้งที่เรารู้ทันนะครับ สภาวะของธาตุรู้หรือความตื่นรู้เนี่ย มันก็จะปรากฏขึ้นมาเอง
เหมือนฟ้าหลังฝนอะไรแบบนั้นไหมคะ
คล้ายๆครับ เหมือนท้องฟ้าที่มันเปิดโล่งเวลาเมฆมันจางหายไปนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วการที่เราตระหนักรู้แบบนี้บ่อยๆ มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างคะ
คำตอบที่ข้อมูลนี้เขาชี้นำไว้นะครับ ก็คือมันจะนำมาซึ่งความรู้สึกที่โปร่งเบาสบายๆในใจนะครับ
ไม่ต้องแบก
ใช่ครับ ไม่ต้องแบกความเป็นเราตลอดเวลา
สรุปได้ว่าข้อความสำคัญจากสิ่งที่เราสำรวจกันวันนี้นะคะ ก็คือให้เริ่มต้นง่าย ๆ เลย
ครับ เรื่องง่าย
จากการสังเกตสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี้แหละ แค่รู้ตัวว่าอ๋อนี่เรากำลังรู้สึกเป็นเราอยู่ หรือมีความคิดแบบนี้โผล่ขึ้นมา
ๆ ครับ แค่รู้ตัว
ใช่ค่ะ แค่นั้นก็อาจจะพอแล้วที่จะค่อยๆ กลับมาอยู่กับความรู้ตัวหรือธาตุรู้ที่มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
มันคือการกลับมารับรู้อย่างง่าย ๆ ตามที่มันเป็นจริงแค่นั้นเลยเนาะคะ
ใช่เลยครับ กลับมาอยู่กับปัจจุบันธรรมดาธรรมดานี้เอง
ค่ะ
และจากที่ข้อมูลนี้เขาเกริ่นๆไว้สำหรับตอนต่อไปด้วยนะครับ เกี่ยวกับธาตุรู้ไม่ใช่ของใคร
อ๋อ มีต่อด้วย
ครับ ก็มีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้ขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือถ้าธาตุรู้หรือความรู้ตัวที่ว่าเนี่ย มันปรากฏชัดเจนขึ้นเมื่อเราเริ่มเห็นทะลุความรู้สึกยึดมั่นว่าเป็นตัวเรา
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าธาตุรู้ที่ว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งเลย
โห
หรือว่ามันเป็นเพียงธรรมชาติของจิตที่มันว่าง และก็รู้ตื่นอยู่แล้วเป็นปกติของมันเอง
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่ชวนให้เราลองไปใคร่ครวญกันต่อดูครับ